สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเยี่ยมชมแปลงพชรดาห้านะคะ ทุเรียนของโค้ชดา แปลงนี้ปลูกต้นคู่นะคะ ปัจจุบันนี้อายุ สาม ปีเต็มค่ะ วันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุเรียนกำลังแตกใบอ่อนสะพรั่งเลยค่ะ ยอดอ้วนสวยสมบูรณ์ และแตกพร้อมๆกันทั้งแปลง ไปดูกันค่ะ ว่าโค้ชดาทำอย่างไรกันบ้าง สำหรับทุเรียนในระยะใบอ่อนแบบนี้ โค้ชดาจะระวังเพลี้ยจักจั่นกับหนอนเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องเก็บทุกๆใบไว้ค่ะ เพลี้ยจักจั่นโค้ชดาก็จะใช้โอเมโทเอตนะคะ แล้วก็ผสมไซเปอร์ลงไปด้วย เพื่อเป็นการช่วยในการกำจัดหนอน สำหรับช่วงใบอ่อนอย่างนี้ สิ่งที่โค้ชดาให้ความสำคัญมากๆ นั่นก็คือยาป้องกันและกำจัดเชื้อราค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน ที่สำคัญก็คือฟ้าปิดด้วย เพราะฉะนั้นยอดทุเรียนของเรามีโอกาสที่จะโดนโจมตีด้วยเชื้อรา ทุกครั้งที่ฉีดพ่นชุดหนึ่งใบ โค้ชดาจะใช้ยาเชื้อราด้วย ซึ่งยากำจัดเชื้อราที่โค้ชดาใช้ก็จะเน้นเป็นยาดูดซึมนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยป้องกันเชื้อราทั้งใบเก่าและยอดใหม่ที่กำลังจะออกมาด้วยค่ะ ที่สวนของโค้ชดานะคะ ช่วงที่ผ่านมาก็จะใช้โปรคอลาดค่ะ เพื่อนๆที่สนใจเทคนิคการทำทุเรียนสไตล์บ้านนาการเกษตรแกลง และต้องการสูตรอาหาร หรือว่าชุดยาที่โค้ชดาใช้สามารถทักเข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ